ฮ่าฮ่ารับรองสนุกแน่นอน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็จะมา ทดลองเป๊ปซี่กับเมนทอสนะครับนี่ครับ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยเป๊ปซี่จะเป็นอะไรก็ได้ครับเมนทอสนี่ครับ เมนทอสนะครับ แล้วก็ครับ ผมก็ขอตั้งเพื่อเป็นการทำรายการ อุ้ย นะครับเราก็จะมาลองกันเลยนะครับ อุ้ย ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ผมติดตามช่อง Channel นะครับก็เลยดัง แกะก่อนนะครับโอ้ย น่าจะแกะตั้งแต่นี้ครับ คุณจะเตรียมกี่อันครับผมเตรียมหมดครับ หลายๆอันนะครับเพื่อเป็นการหนุกหนานครับ ผมจะใช้ทั้งหมดหมดเนี่ยครับ มีเท่าไหร่เอาให้หมดนะครับ โอ้ยพวกนี้ก็บินอยู่นั่นนะครับ แกะสิ เม็ดสุดท้ายนะครับ กำลังแกะอยู่แป๊บหนึ่ง เอ้ยมานี่ แกะนานอยู่ครับขี้เกียจตัดคลิปครับ มันตั้งกล้องยาก โอเคครับเราก็จะใช้ทั้งหมด แถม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 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 เม็ดนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว นะครับผมก็ได้มาแล้วนี่ เป็นโทสทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อุ้ยเดี๋ยวหยิบมาให้หมดก่อน นะครับ หล่นแล้วเนี่ยหล่นสักอันยัง โอ้โหไม่หล่นข้าวสักอันเอ้ยผมว่าจุ่มทีละเม็ดดีกว่านะครับ พร้อมแล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย พุ่งแล้ว พุ่งแล้ว โอ้โห เป็นฟองเลยนะครับผม ใส่ไม่ทัน แก๊สหมดเลยอ่ะ นะครับผมแล้วแก๊สนี่หมดเลยไม่เหลือให้กินมั่ง เฮ้ย นะครับ นี่เอาขึ้นมาโชว์เลยครับ หมดขวดเอ้ยไม่หมดสิครับเหลือนิดหนึ่ง นะครับ นี่ เหลือนิดเดียวเอง ก็อร่อยเหมือนเดิมอะ แค่มีรสเมนทอสเข้าไปแค่นี้ นะครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมด้วยกัน ปิด Channel นะครับล้อเลียนเด็กสกิดทีวีมิกสวัสดีครับผมก็จะมาทำรายการปิด Channel เนาะ ผมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ นี่ก่อนไป ไปเลยนะครับขอบคุณครับ